ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาหาปลานะครับนี่เลย สระน้ำของเรานะครับโอ้ของน้ำของเราไม่ใช่ของเรานะครับของคนอื่น <laughs> เราจะมาหาปลานะครับ
ท่านผู้ชม
แหของเราก็อยู่ในรถนะครับ อ้าวแล้วถ้าได้ปลามาเราจะใส่อะไรล่ะ
แล้วใครจะ จะทอดแหล่ะครับ
ผมผมทอดเองครับ
ขึ้นเลยครับ
แต่ว่าแล้วถ้าได้ปลาล่ะถ้าหรือว่ามีอะไรใส่ไหม
ไม่มีอะไรใส่ปลาครับครับ
อ้าว หรือว่าจะไม่ได้หรือว่าได้
ก็จับ ใส่รถเลยก็ได้
อ๋อ
ครับ
ไปเลยครับเดี๋ยวผมเดินตาม โอ้ไม่ได้สิ แก้มจับแก้ม แกรบ เอานะครับโอ้ พี่เอถอดถอดเกงรอเลย อะไรไงติงเรือเลยมัน เอานะตรงไหนมีปลาตรงไหนมีปลา
เดี๋ยวเราจะมา แหกันเลยนะครับ
การแหเลย
เดี๋ยวปลามันจะหนีก่อนหรือเปล่าครับนี่ พี่พี่พี่เอกับพี่สันก็ อย่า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 พูดเสียงดังนะครับเดี๋ยวปลาตกใจนะครับ
ปลาตกใจ
เอาฝั่งไหนเอาฝั่งไหน
เฮ้ยเฮ้ยดับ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 
เอ้ย เอ้ยดับแล้วพี่น้องเอ้ยดับ เอาแล้วถังถังน้ำมันบินแล้วเราจะได้อะไรเติมน้ำมันที่นี่ครับ
โอ้ย
เอาตรงไหนมีปลาล่ะฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ ฝั่งไหนมีปลาครับฝั่งนี้เหรอฝั่งไหนอ่ะนี่เนาะไป
เอาเบียร์เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพัน
พี่สันจะพูดขึ้นนะครับเดี๋ยวปลาตกใจหมดนะครับ วันนี้จะได้กินเกลือหรือจะได้กินปลานะพี่น้องนะ
เอานะครับเอานะครับ
การหาปลานะครับ
โอ้ ลื่นอีกไหมเนี่ย
แหละห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมหาปลาก่อนนะ
อ้าวแหล่ะโอ้นี่ <laughs> เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
แล้วจะเอาขึ้นได้หรือเปล่านี่เห็นแต่ถังน้ำมันนะครับ
พอละครับเส้น นี่ก็ตัดคลิป อะไรนึกไกลๆเรือใจกู
วัจี้พนังสนังปัดบะไอสนังจีเลิงก็ โอ้โหถังน้ำมัน
พี่สัน
เดี๋ยวผมหาปลาตรงนี้นะครับผมส่วน
หาปลาไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะ วันนี้เราจะได้ปลากลับบ้านไหมครับ
เอานะจะกูบนี่เส้นวะ อ่ะตัวตัวกระเบินตัวทีที่นะ ระวังระวังจมน้ำเด้อระวังจมน้ำ
ตรงไหนตรงแฮเหรอ
ตรงตรงแห ห้ามห้ามลงมาลึกเด้อมันจะจมน้ำ
ตรงไหนลึกมาก
ไม่รู้หรอก
นี่เธอรู้เลยโอเค หาปลาปะหาปลาตรงแฮเขา
ประเทศไปเลย กัมพูชาไม่ต้องไป นางกัมพูชาทางเวียดนามเออวันนี้มาดูที่ประเทศไทยนะ
มาจะให้นะครับ
เอานะครับ
ตัวคลิปคลิปแรกก็คือต้องการลงลงไปที่พื้น
เดี๋ยวเรามุดเราจะมุดลงไปดูข้างล่างนะครับ
เออลองมุดดูลองมุดดูใต้ร้อน
โอ้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า โอ้ถังก็บินถัง
ก็ขับโดยนายสาวเบนซินนะครับนี่ก็จ้างมาแพงนะครับนายสาวเบนซินนี่
โอ้โห ขมเมา
จ้างมาหลายเมา
ครับ
ขึ้นได้หรือเปล่านะครับจะเป็นเมียนะ สวยเลยนะ
โอ้โหไปหมดแล้วนะ
ก็ ไม่มี
บุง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 
เอ็มแหไปไหนล่ะ
แหอยู่นู่น
ใส่ปลานะพี่น้องนะ
แต่ปลาเยอะ
แช่แช่ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ปลามันหมดแรงก่อน
โอ้จะดับดับแล้ว เอ้าไม่ใช่น้ำมันเข้ามาน้ำเต็มเลยเลยพี่
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ก่อนเปิดเปิดดู ดูว่าน้ำแห้งเปล่า เปิดดูน้ำเลยครับ
เปียจะเปิดมาน้ำนะ
อ๋อเติมน้ำเติมน้ำก่อนไม่มีอะไรเติมน้ำนะครับ น้ำแห้งน้ำแห้ง
แห้ง บ้าบอไปแล้ว
เทคนิคใหม่ของการเติมน้ำนะครับ
เฮ้ยปิด
น้ำมันมีป่ะพี่เอ๋ ดูดูน้ำมันให้ครับ
น้ำมันก่อน เฮ้ยน้ำมันไม่มี
น้ำมันแห้ง
เอาตอน โอ้ยเย่แต่ไปด้วยเติมน้ำมันอีก เราก็จะขับเคลื่อนด้วยน้ำนะครับโอ้น้ำน้ำ
ไปไป
เอาเลย
เอาไปไหนยังไม่ได้บานแหเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับลงใหม่
ครับครับครับ
อืมเดี๋ยวเอาขึ้นมาโชว์หน่อย
เอาแล้วนะ อุ้ยรู้สึกว่าจะหนาว ใครใครบอกให้มาลงน้ำหน้าหนาว
งานการไม่ทำนะครับวันๆหาแต่เรื่อง
อ๋อ
ไหวหรือเปล่า
ไทยแลนด์แล้วก็มีของดีนะ
คลิปแรกถ้าไปถึงบ้านเมียเมียก็จะไล่หนีกว่าออกจากบ้านแล้วครับนี่ก็คลิปนี้ก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเดี๋ยวอยู่อยู่ข้างนอกบ้านสักสองสามวันค่อยกลับบ้านนะครับ
รอแล้วเราเห็นรอแล้ว
ก็ โลเมียไปไปเห็นคลิปนี้นะ
เอาแล้วนะ เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วเริ่มเห็นล้อนะครับ
ถ้าล้มนะพี่เอ๋งหมดเลยนะโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ย เนี่ยเมียไม่เข้าบ้านของจริง
ครับ ของจริงเลยครับถ้าเมียไม่ให้เข้าบ้านนี่
ไป โอ้ โอ้โหมาข้างบนนี่เสียงดังเลย
เอามันลงไม่หมุนมันลงไม่หมุนเอ็ด
มันตกหนักอ่ะ
มันลงไม่หมุนนะ
การข้างหลังมันสั่นนะครับ
อ๋อสระสระ
โอ้ฝั่งนี้มิดเลย
จากไอ้ตรงนี้มันจะลึกไป
เดี๋ยวลงมันก็ตรงนั้น
ตรงนี้ไม่เป็นไรครับมันจะมีสาร
โอ้ยพัดลมไม่หมุน พัดลมตายนะครับโอ้ย
ไป
โอ้ล้อหลังหมุนเปล่า
โอ้
พัดลมไม่หมุนนะพี่เอก
โอ้หมดกันเลยครับ
พัดลมไม่หมุน
เออเข้าตาผม ไปแล้วก็ไป
แต่ว่าอันนี้ตามเลยครับ
โอ้หมดเลยครับ
โอ้
ไม่น่าละเครื่องมันถึงร้อนเมื่อกี้ครับ
เครื่องร้อนเพราะน้ำดัน
พัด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 ลมมันไม่หมุนนะครับเนี่ย
โอ้ยน้ำมันเยอะเหมือนเดิม ทำไมลงไปน้ำมันน้อยกว่านี้นะ
ร้อนไหมครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
ไม่ร้อนร้อนไหม
ไม่ร้อนนะครับ
โอ้ไม่ร้อน โอ้เจอแต่ โอเคเดี๋ยวผมจะลองบ้างครับ
เดี๋ยว
มานั้น
โอ้ที่นี่ก็ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ภารกิจทดลองตอนที่สองนะครับก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เอานะ เดี๋ยวจะกลับรถนะครับเมื่อกี้นี้เอาไปลองเชิงเฉยๆนะครับเมื่อเราเราเอาไปต้อนปลานะครับ เดี๋ยวรอบนี้แหละจะเอาจริงนะครับผม เห็นว่าพี่สันจะขับด้วยนะคนพี่สันคนโคกของเรานะครับนั่นไง ตั้งโกโปรแล้วนะคาดคาดคาดหัวแล้วนะครับ อ่า
เฮ้ย
โอ้
มีเลขทะเบียนด้วย
ต้องเอาเจต้องเอาถ่านหรืออะไรก็ได้มาเขียน
คนแรง เด็กเด็กติดติดกล้องได้ไหมล่ะ ฮะเด็ก เขาจะว่าไหมล่ะเด็ก เดี๋ยว
ได้ไม่เป็นไรเขาเล่นน้ำเขาเล่นน้ำของเขา
เดี๋ยวเขาว่าไหม
เขาเล่นน้ำของเขาไป
เอานะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ